ลาบอันนี้นะเฮาหมีแล้วอันนี้นะเอเอ,เ,อเขา<ห>มองนี้ตัวยนึงานนทงหางเฮานำตอนนี้ซุมเฮากามาหอดด่งเห็นพี่แล้วนี่งานแจกเขาหาเมน้องเกศสอนเมืองอาจสะพังท่องแขวงสวรรคิเขศพี่ละนี่เอฟซีมาแต่สกลนครบันกาซีมาเห็ดเมนูนึรงะว่าน้องเกศสอนน้องมีแนวยู่นกินแล้วละอันนี้พระเพิ่นกำลังเยอ่อเม่อเพิ่นสูตรมนกี่เลยแล้วละ เพิเ่นไปเก็บกระดูแล้วก็มาสูดตักอนิจาไปเลยสูดมงคุ้นอยู่ในนี้นี่ฮะก็แล้วเพิ่นกำลังเยอะกับเมวัดเพิ่นหมื่นเสาก็มีตักบาทญาตินำถวายสังฆทานสวายถวายกองบุญแล้วก็เป็นที่เซตเ็ม,มห้อยตอนนี้เราเพิ่นกำลังเฮ็ดยูเฮ็ดกินตอนรับญาติพี่น้องมาเมื่อแรงทั้งโควพกวก็รลอยแหละไม่ละยรงนั้นล่ะคอยกันโมบุญนำเพิ่นแหละเตรียมไปเฮ็ดยูเฮ็ดกิน สำหรับซุ่มเฮาก็สุ่มนี้เพิ่นก็นมาโมบุญน้ำได้เี่นะสบายสบายดีนี่น้องรูน้ำเดินนี่เดอ้อหลายคนก็ขึ้นระจำได้ยี่ดอตอนนี้กำลังจะเอาขนมไปแจกดิ้นน้อยเนาะซิเรอร์รูบุขนมนะขนมเอฟซีแต่สกลนครเพิ่อเอกมาอ้ากีเลิศเปลา,ลายก็แล้วนะเฮ็ดเพิรเลยนะนะนเออไว้เอาขึ้นโต๊ะเมื่อแรงบ่ หรือว่าคนมาซ้อยมาทานตอนนี้ก็เฮาก็า<ม>เอาขึ้นโต๊ะ<ม>เพิ่นนั่นนั่นบ่อ๋อเป็นข้าวปุ้นบ่อยำบอ่อข้าวหวานอันนี้ก็ได้ข้าต้มตัดไปไปดีดดดดกลอ้องน่าจะย้อนตอนนี้ให้น้องเกสอนแจกขนมเพิ่มอีกน้อยเป็นตัวแทนอายเพิ่น เป็นตัวแทนเอฟซีมะคน้อยนี่ออกไปแล้วอ้าวผู้นี้บบบนี้สายดิ้น้อยอยู่สายอีออมา ฟ้าแฟดโอ้แมลงมีลำบงบ่อมลงนมีเครื่องเสียงบางใญหนึงมีฟ้อนลำบงลำบ่อนน่โอเคซอนมีฟ้อนลำบง้ำบ่อเมลงนะอ๋ออ๋ออ๋อ ตอนนี้ว่าสีเห็ดยำกุ้งเดอ้อพ่อพี่น้องนี่ให้น้องเกยสอนต้มอยู่โลกุง้งค่ะก่อนเพิ่นค่าควายบอกเพิ่นค่างโง่เนี่ยมีพม่อพี่น้องนะกระทั่งงานแจกเราต้องมีข่างโง่ครับสักโตหนึ่งหรือไปสองโตนี่สองนมช่วยกันแล้วตอนนี้ยายมันขำพ่อพี่น้องเอ้ยนี่พี่เอกไปนำพี่เอกเป็นกระซ oi บ่เนี่ คนก็มาแต่โคราชมีแต่คนไทยทั้งหมดนได้ปะนี่เลยน้องลุงน้ำปิงศีนมาเนี่ยปิงซีนงโง่เดี๋ยวนี้เพิ่นซอยเดียวแพ็กอาหารไว้เฮ่อแค่เฮ่อคนมาเมืองแร่งนี่อันนี้ก็เอินอย่างวาลาบบะเบ๊นแน่นอน ดาดสินดาดอันนี้นะต้องมีแแจวน้ำสินดาดและนออันนี่น,นี่น่าเป็นแต่แซ e p เนี่ยเราซ่อยอยู่นี่เป็นแต่แ .sep น้องกี้ยอนเฮ็ดพนาล้างถ้วยล้างจานว่ได้ย้อนเอลิสเป็นผู้สาวแล้วล้างถ้วยก็ได้จะพ่อผู้บ่าวยังมักอะ่นแหละ ต้องมีแก้ววันนี้แก้วเพยนําซีนดาดตัวนี้ดิฟได้ตัวนี้เลยกอยอันนี้นอกอกกอยเด้หนี่งกอยดิฟแล้วต้องมีแก้วเพยนําแก้วเพยนี่กินกับผีเหรอกินกับตัวนี้บ่หรือกินกับโอ้กินกับดาดพุ่นก,กินกับซีนดาดพุ่นนะตอนนี้น้องลู่น้ำกำลังมักซีนเดี๋ยวไปปีงปีงกินแซบ่บ รถด,ด,ดีกับกระแดงเราจนได้คูดเอาอันนี้ก็ยำพวกพี่น้องันช่างงานมาเนี่เราเพิ่นบังเฮ็ดยำมาเนี่ะนะ,นะเป็นแต่แซ่บก็ได้ยำผักมีซีนหมูนะ้ำบัดมือแรงนี่คนมาส่งซองมีซองด้วยบนนันเดอพผู้นี่คนมีซองคนมาลายได้นี่ เกศรอนล้างกุ้งแล้วเต็มเอาไปโลโลแล้วพวกได้ยังอันเลิมยำเนาะเกศรอนสาวผู้ไทยเดินนี่เด้อหลายคนก็นคือสิจำได้อยู่ด้อกก <c oughs> ุ้งเหี้ยกุ้งเหี้ยเป็นมอค้างเนาะ <c oughs> คนมันมีเพลงใอยลืมเนดะีย๋ยวมันเะขากลั เราเห็นแล้วแล้วอ่ะเราเก่สอนเฮ็ดกุ้งเหอยาด๊อกมันเห่ใช่ไมเอาฮุบขึ้นมาล้างเอาได้นี่แก้มือผู้สาวอะไรแบบนี้นะ้เขามีย่อมต้องแกมือต้องสะอาดนี่คนเกาหลีก็มากพี่น้องไอ้งานนี่นะ ไอ้น้องเกศรไดนี่เด้เอ,าอาาวาเยเหาะพนคือคนเกาหลีแต่งโตแบบสไตล์เกาหลีเลยพี่ชายน้องเกศรพูน้นี้นะพนน่งเลงมือแล้วพนนะพอโคมันต่สกลน,นครห่างก็สีเหลืองนี้ก็ใส่แกงนะพี่ถังอ๋อรับครับถ้าเป็นฝาแดงก็ใส่ใส่กระชุ่มตันอ๋อมีแยกกว่านั้นด้วย พคนว่าฟาเลืองนี่นะกันแทาอยู่ไทยนะก็มักใส่แกงกันแทาต่ำบอ่พบอพกยำบ่อนี่นะต้องเอาฟาแดงยำกุ้งครับยำกุ้งโอ้หน่าอร่อยแล้วบ้านนี้ น้อยกินเพื่อนะของเฮาเลยโอ้ <c oughs> เราเบิ่งหุ้นค่อยก็ได้หรอค่อยบริคิโตของค่อยทั้งเม็ดอะไรหรอวะเสแขนาดไหนละ่ะหนังกินผู้เดียวผู้นะ่ <c oughs> โะโล่ลงน้อยเดียวนี่ก็เลิมแดงแล้วผู้นี้โล่กุงผู้นี้ปีงศี <c oughs> ล <c oughs> ซอยเดียวสบเงินเต้นองเนต่ระดุ่นหนอโนอินเตอร์บริโอนพวกนี้ินสบายดีกองออันนี้หลานเด้อนี้ลานแม่หลานอยู่บ่ Nàn đeo mê luôn lùi xào tòa súc súc Lo xúc xúc phót <laughs> icon mình phốt bóc con. bộc bộc bóc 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 bóc

เดยอไปแต่แซ่บกระเดาะนี่อ๋อต่อคุณลายขน่ดนองครบครบ,รบน้ำยำโอ้เต็มกระซามแล้ววันนี้นอง <c oughs> มาเด้อพ่อพี่น้องเด้อมากินน้ำน้องเกเด้อ กุ้งโซ่กนะุ้งมีนวดเพหรอน้องเกว่าแสบล้วโอเคแล้วบัดน,นี้นี่ความแสบมันต้องจูบมือน้ำแล้วละตักกินอ๋อในลายถอยอิริสาคุณน่ะในส,สี่ทอยคุณน่ะถอยสุดท้ายแต่ละแสบกระมู่น้ำมันคอนอยู่ขุางนอก มามองนี่แลหละเฮ็ดเมนูเดียวพอซุ้มเฮาฟ้าอจากไปงานฮับพระธุดงตอนฮับพระธุดงร้อยองค์นำโดยพระอาจารย์แท่บ้านโซนแม้ของอลิตาผมเน่ากุละเดี๋ยว้าติดตามมึงนำเดียวเด้พอพ่อพี่น้องเด้อซุ้มเฮาเอาไปกินก่อนมานี่ยไเอาไปแจกพูเลยนนำมองนี่ถ้อยนั่งท้งเฮานำ เ็ยยืดสุกแล้วศีนก็ได้นนาลาบอันนี้นะเฮามีแล้วอันนี้นะเออ,อปปเ,าเออขาบ่าอ,อ,อบัดน,นั้นได้จ้ะลาบได้จ้ะลาบก,กับโคซีน เอ้ยลาบกับนั่นเลยกับกบออตอนนี้อาหารพร้อมแล้วซุ้มหา้าขขอโตกินข้าแซบๆก่อนเด้อเอาเป็นว่าคลิปนี้กือซ้ำนี้ละขอขอบอกกับเจอในเอฟซีมันสุกคนเด้อที่สนับสนุนโดยกันครับสมโฆษณาให้ก็ได้เดี๋ยวคลิปหน้าพอเดียวไม่เด้อ